รู้จักแบคทีเรียดีพอหรือยัง หมอกาน PODCAST สาระความรู้การดูแลสัตว์เลี้ยงในแบบที่เข้าใจง่ายๆ แต่สามารถนำไปใช้ได้เองอย่างถูกต้องแบบมืออาชีพ สำหรับวันนี้กับหัวข้อ รู้จักแบคทีเรียดีพอหรือยัง ถ้าคำตอบของเพื่อนๆคือยังนะคะ ก็มาฟังที่พี่หมอกานจะอธิบายเพิ่มเติมกันเลยค่ะ แบคทีเรียนี่นะคะ ถือเป็นเชื้อโรคที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กที่สุด ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มีเซลล์เดียวและมีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อนมากนัก เจ้าแบคทีเรียนี่นะคะ มีอยู่แทบทุกที่เลย แม้แต่ในร่างกายมนุษย์ สิ่งแวดล้อม หรือสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ ก็มีแบคทีเรียแทรกซ้อนอยู่ ซึ่งแบคทีเรียนี่นะคะ ถือเป็นเชื้อโรคที่สำคัญที่สุด ก่อให้เกิดทั้งประโยชน์และโทษมากมาย สำหรับประโยชน์ของแบคทีเรียในร่างกายสิ่งมีชีวิตนะคะ ได้แก่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันภายในร่างกาย ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร และในทางกลับกันนะคะ โทษของแบคทีเรียในร่างกายของสิ่งมีชีวิต ก็คือสามารถก่อโรคได้ทุกระบบในร่างกายกันเลยทีเดียว และเนื่องจากแบคทีเรียเนี่ยนะคะ ถือเป็นเชื้อโรคที่เป็นสิ่งมีชีวิต ดังนั้นจึงมีคุณสมบัติในเรื่องของการแพร่พันธุ์ มีการสร้างเซลล์ใหม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตก็คือมีการเพิ่มจำนวน โดยมีการทั้งแบ่งตัว เป็นในรูปแบบทวีคูณนะคะ ก็คือจาก1เป็น2 2เป็น4 อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการเพิ่มจำนวนของแบคทีเรียนั่นเอง หรือแม้แต่การเพิ่มจำนวนโดยวิธีการแบ่งเซลล์ตามขวาง อันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติหนึ่งของแบคทีเรียด้วยเช่นเดียวกัน หากเราอยากจะรักษาโรคที่มีสาเหตุมาจากเชื้อโรคที่ชื่อว่าแบคทีเรีย หรือเราอยากจะทำลายเชื้อแบคทีเรีย เราสามารถจัดการได้โดยยาปฏิชีวนะ จำไว้ให้ดีนะคะว่ายาปฏิชีวนะสามารถใช้รักษาหรือใช้จัดการเชื้อแบคทีเรียได้ ดังนั้นอย่านำยาปฏิชีวนะไปใช้รักษาโรคที่เกิดจากเชื้อโรคชนิดอื่นๆพร่ำเพรื่อนะคะ เพราะสาเหตุหนึ่งนั่นก็คือมันจะทำให้เกิดการดื้อยาได้ และอาจจะทำให้การรักษาไม่ได้ผลด้วย จำให้ดีนะคะ ยาปฏิชีวนะใช้กับเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น และในการใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อไม่ให้เกิดการดื้อยาถึงแม้ว่าจะใช้กับแบคทีเรียก็ตาม สิ่งสำคัญนะคะ ถ้าคุณหมอแนะนำว่าให้กินกี่วัน กี่สัปดาห์ กี่เดือน ทุกๆคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด อย่าหยุดยาเองอย่าคิดว่ากินไปสักพักอาการดีขึ้น ทั้งๆที่ยายังไม่หมดแล้วเราจะไปหยุดยาเอง ห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นจะมีผลต่อการรักษาทำให้เกิดการดื้อยาและเราอาจจะไม่หายจากการป่วยด้วยโรคนั้นๆอีกด้วย ก่อนจะจากกันไปพี่หมอกานขอฝากให้ติดตามฟังกันเยอะๆนะคะ เพื่อจะได้มีความรู้ที่ถูกต้องและทำให้มีความมั่นใจในการนำไปใช้ดูแลสัตว์เลี้ยงได้เองที่บ้าน สำหรับวันนี้พี่หมอกานลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ